สวัสดีครับทุกคนครับช่องกูรูปลาคาร์ป by ลุงนินูนะครับวันนี้ลุงนินูอยู่ในงานประกวดปลานะครับแฟนซีคาร์ปของสมาคม ZNA TK สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับลุงนินูนะครับอยู่ที่งานประกวดปลานะครับแฟนซีคาร์ปของสมาคม ZNA TKKG นะครับในชื่องานการประกวดปลาคาร์ป ZNA TKKG 2005 นะครับปลาแฟนซีคาร์ป Koi Show นะครับที่ Ayutthaya City Park นะครับตอนนี้ลุงนินูก็อยู่ที่หน้าเวทีนะครับของการมอบรางวัลนะครับแต่ยังไม่ได้มอบรางวัลนะครับตอนนี้กรรมการได้เริ่มทำการตัดสินปลาบ่อนะครับเดี๋ยวลุงนินูจะพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศในการตัดสินปลาบ่อนะครับตอนนี้ก็มีแต่คณะกรรมการนะครับตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับเวลาประมาณ 10 โมงเช้าก็จะเป็นในส่วนของการตัดสินปลาบ่อนะครับเพื่อหา grand champion ก่อนก็จะมีทั้ง จัดนะครับที่เป็นกรรมการแล้วก็ผู้ช่วยนะครับที่เป็น trainee นะครับงานนี้เป็นการตัดสินจากกรรมการที่ได้เป็น LTJ ATJ นะครับแล้วก็เป็นมี President นะครับของสมาคม ZNA มาด้วยนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เดี๋ยวลุงนินูจะให้พาชมบรรยากาศนะครับอันนี้นะครับเห็นไหมครับว่าด้านนั้นนะครับกำลังขมีขมันขมักเขม้นนะครับในการตัดสินปลานะครับเพื่อหาปลาที่สวยที่สุดในวันนี้นะครับอันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบโดยรวมนะครับของการจัดงานประกวดนะครับในส่วนของเวทีประกวดนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการตกแต่งประดับประดาแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าขั้นตอนในการมอบรางวัลนะครับจะทำการมอบรางวัลในช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับก็จะมีจอ LED นะครับขนาดใหญ่นะครับเพื่อให้เห็นความสวยงามของปลาที่ได้รางวัลนะครับส่วนนี้นะครับอันนี้เป็นถ้วยรางวัลนะครับอันทรงเกียรติที่ผู้ส่งปลาเข้าประกวดนะครับจะได้เอากลับไปเป็นความภาคภูมิใจนะครับเป็นเกียรติยศของปลาตัวนั้นๆนะครับบรรยากาศโอโถงนะครับเย็นสบายนะครับเป็นบรรยากาศของห้องแอร์นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในการตัดสินแบบใกล้ชิดนะครับสังเกตว่าทีมกรรมการนะครับทีมตัดสินนะครับจะมีสายที่ใส่สูทนะครับแล้วก็ติดปลอกแขนนะครับเดี๋ยวหลังจากที่กรรมการได้ทำการตัดสินเสร็จแล้วนะครับลุงนินูจะพาทุกคนไปชมปลาที่สวยที่สุดในวันนี้นะครับอันนี้นะครับเป็นกรรมการต่างชาติ 100% นะครับเป็นกรรมการต่างชาติ 100% ก็หลากหลายประเทศนะครับในเอเชียอาคเนย์นะครับแล้วก็ทางยุโรปนะครับออสเตรเลียด้วยนะครับจะเป็นกรรมการนะครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยกรรมการตอนนี้กำลังดูปลาตัวนี้กันอยู่นะครับ
ถ้ามอง ออกท้องนี่เกิด ตอนยกขึ้นมาบ่อยาง
นี่อย่างนี้ก็
ตอนเข้ามาเลี้ยงบ่อยาง
ตอนนี้กำลังตัดสินหาปลาหารางวัล grand champion ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะครับก็จะมีการโหวตกันนะครับดูปลาแล้วก็มีการโหวตกันนะครับโอ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้ใหญ่มากเลยนะกรรมการก็ดูด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็พิถีพิถันในการให้คะแนนปลาในแต่ละตัวนะครับเดี๋ยวเราขอขยับออกมาเพื่อคืนพื้นที่ให้กับท่านคณะกรรมการนะครับได้ทำการตัดสินได้อย่างแบบปลอดโปร่งนะครับและแล้วนะครับเรามาถึงปลาของลุงนินูนะครับที่ส่งเข้ามาประกวดในวันนี้นะครับเป็นปลาสายพันธุ์คาราชินะครับเกือบเกือบเมตรนะครับแล้วก็ซันเก้นะครับที่เป็นปลาตัวผู้จากสกายฟิชฟาร์มคาราชิใหญ่มากนะครับเกือบเกือบเมตรนะครับเกือบเกือบเมตรก็ในงานประกวดในวันนี้นะครับกรรมการก็จะแบ่งออกเป็น2ทีมนะครับทีม A แล้วก็ทีม B นะครับก็จะตัดสินรวมกันก่อนนะครับในครั้งแรกคือตัดสินหา grand champion นะครับหลังจากตัดสินหา grand champion แล้วก็จะมาจับฉลากนะครับเพื่อทำการ สุ่มนะครับสุ่มในการตัดสินปลาในแต่ละไซส์นะครับไม่สามารถที่จะเลือกตัดสินในไซส์ที่เราต้องการได้นะครับต้องใช้วิธีการจับฉลากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตนะครับในการตัดสินในวันนี้เพื่อหาปลาที่สวยที่สุดในงานนะครับเป็นปลาที่ใหญ่มากนะครับใหญ่ปลาที่ใหญ่มาก อันนี้นะครับกรรมการก็
これは何があかんかって言ったら、
ขมักเขม้นมากเลยนะครับขมักเขม้น กำลังดู detail ของปลานะครับดู detail ของปลาโอเคครับครับเห็นไหมครับว่าจะมีกรรมการ2ทีมนะครับเพื่อตัดสินหา grand champion นะครับก็จะมีทาง staff นะครับของสมาคม ZNA TKKG นะครับให้การดูแลนะครับในการปิดออกในการเปิดบ่อคุมปลานะครับอีกไม่ช้าไม่นานนะครับเราก็จะทราบผลกันแล้วนะครับว่าปลาที่สวยที่สุดในวันนี้นะครับของงานประกวด ZNA TKKG KOI Show 2025 นะครับจะเป็นปลาสายพันธุ์ใดนะครับตอนนี้สำหรับเจ้าของปลาก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าๆแล้วนะครับโอเคครับเราให้ชมบรรยากาศโดยรวมนะครับในการตัดสินในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากที่คณะกรรมการตัดสินปลาเสร็จแล้วนะครับลุงนินูนะครับจะพาทุกคนไปชมปลาที่ส่งประกวดแบบบ่อนะครับที่สวยๆแบบเข้าตาของลุงนินูนะครับทุกตัวนะครับทุกตัวเลยนะครับก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับว่าปลาที่ได้ grand champion ในวันนี้จะเป็นปลาสายพันธุ์ใดนะครับขนาดเท่าไหร่แล้วก็เป็นของผู้ใดนะครับขอบคุณครับมาถึงในส่วนของปลาถุงของลุงนินูนะครับตอนนี้ก็แพ็คแล้วนะครับเราเช่าบ่อพักปลานะครับเพื่อที่สะดวกในการที่เราจะมาทำการ repack นะครับเพื่อเอาไปเข้าลานประกวดด้านนอกนะครับปลาถุงเนี่ยจะประกวดโดยใส่ถุงแล้วก็วางในแต่ละประเภทนะครับที่ลานด้านนอกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งวันนี้นะครับเราก็ส่งปลาถุงที่ขนาดเล็กกว่า45 บุลงมานะครับจำนวน8ถุงนะครับก็เป็นปลาแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเคลื่อนย้ายน้องปลานะครับเข้าไปสู่ลานประกวดนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปชมขั้นตอนนะครับในการที่เราจะเอาปลาไปส่งประกวดครับอันนี้นะครับเบอร์หนึ่งของวงการนี่นะครับปลาที่เราแพ็คแล้วนะครับก็จะอยู่ในนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราจะให้ผู้จัดการของเรานะครับยกปลาออกไปด้านนอกนะครับเดี๋ยวเอาปลาไปวางเรียงไว้ก่อนเดี๋ยวลูกพี่ไปรอข้างนอกเนาะลุงกำลังพาทุกคนนะครับไปชม ลานประกวดปลาถุงนะครับเดี๋ยวจะเอาน้องปลานะครับมาเรียงเพื่อทำการ ติดป้ายสติกเกอร์นะครับของน้องปลาก่อนนะครับ นี่นะครับก็ปลาก็เริ่มทยอยเข้ามากันบ้างแล้วนะครับ นี่ครับเขาจะแบ่งเป็นประเภทประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นซันเก้40 บุนะครับ ซันเก้40 บุมี1ตัวเท่านั้นเองครับวางที่นี่ระวังเรือไว้ก่อนอันนี้นะครับ เป็น ผู้จัดการของลุงนะครับได้ทำการเอาปลามาวางนะครับเพื่อที่จะทำการ ติดสติกเกอร์นะครับเพื่อทำการติดสติกเกอร์ อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับคีคูซุยนะครับคีคูซุย25 บุตัวนี้นะครับก็เป็น เบนิคู่มงริวนะครับเบนิคู่มงริว25 บุเหมือนกันนะครับ ในระหว่างที่ลุงนินูรอ ผู้จัดการของลุงนินูนะครับยกปลาเข้ามานะครับก็จะให้ดูบรรยากาศภายนอกนะครับโดยรวมนะครับ ปลานะครับก็ เข้ามาพอสมควรแล้วนะครับ 30-40% แล้ว เพราะว่าปลาบ่อจะทำการตัดสินช่วงเช้านะครับส่วนปลาถุงเนี่ยจะทำการตัดสินช่วงบ่ายนะครับตามกำหนดการก็คือช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับก็จะเริ่มทำการตัดสินปลาถุงนะครับ นี่นะครับก็ ของเรามีทั้งหมด8ถุงนะครับ8ถุง8ตัว อันนี้ก็เป็น โชว่านะครับโชว่าตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับโชว่าตัวนี้ ให้ดูกันแบบ ชัดๆนะครับตัวนี้ ลายแบบสวยน่ารักเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาหายากนะครับ ยามาโตะนิชิกินะครับยามาโตะนิชิกิอันนี้ก็คิคุซุยนะครับ คิคุซุยอันนี้ก็ เบนนี่คุโมริวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่งเยอะไหมลูก
ส่งสี่ตัว
อ๋อ นี่บรรยากาศโดยรวมนะครับบรรยากาศโดยรวม นี่นะครับเราก็จะยกน้องปลานะครับเข้ามา วางเลยครับวางเลยเดี๋ยวเราทำการติดสติกเกอร์เดี๋ยวก็มาชมปลาของลุงนะครับที่ส่งเข้ามาแข่งขันในวันนี้นะครับเริ่มกันที่ชิโร่ซุยนะครับตัวนี้เป็นปลาของลูกค้าที่ฝาก condition นะครับ40บุนะครับแล้วก็ซูซุยนะครับซูซุยอันนี้ยังว่างอยู่นะครับซูซุยยังว่างอยู่45บุนะครับคำว่าบุก็คือเซนติเมตรนะครับ45บุครับตัวนี้นะครับเป็นเบนิคุมริวนะครับเป็นคล้ายๆหัวมารูเต็งนะครับก็สวยเลยนะครับตัวนี้ก็25บุนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็น คิคุซุยนะครับคิคุซุยก็25บุเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นโชว่านะครับเป็นคินไดโชว่า45บุนะครับ45บุส่วนตัวนี้นะครับเป็นโชว่านะครับโชว่าส่ง40บุนะครับตัวนี้น่าจะอ่อนไซส์หน่อยนะครับประมาณ40ไม่ถึง40นะครับ37เซนส่วนตัวนี้นะครับมีเจ้าของแล้วนะครับเป็นยามาโตะนิชิกินะครับดอยลายแบบน่ารักมากตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นปลากลุ่มคาวาริกอยนะครับหรือว่าคาวาริโมโนนะครับ45บุนะครับอันนี้เป็นปลาของลูกค้าเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวลุงก็จะทำการจับน้องปลานะครับไปลงตามประเภทนะครับที่น้องเขาจะเข้าไปแข่งขันนะครับเดี๋ยวก็มาชมกันอีกทีนะครับหลังจากการตัดสินนะครับว่าปลาที่ เอาเข้ามาแข่งขันในวันนี้นะครับจะติดรางวัลอะไรกลับไปที่ฟาร์มของลุงนินูนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ตัดสินหา grand champion ไปแล้วนะครับพอดีลุงมาไม่ทันนะครับไปขมักเขม้นกับการแพ็คปลาถุงอยู่นะครับเราก็จะมาดูกันต่อนะครับการตัดสินปลาในกลุ่มนะครับกลุ่มซันโกซันเกะนะครับซึ่งไม่ใช่ปลาหลักนะครับว่าจะเป็นปลาสายพันธุ์ใดนะครับตอนนี้นะครับก็กำลังนับคะแนนนะครับเดี๋ยวลุงจะกลับกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น grand champion โกซันเกะนะครับ grand champion โกซันเกะตัวนี้นะครับก็สมศักดิ์ศรีนะครับสมศักดิ์ศรีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพอเปิดตะไคร่แล้วครับเราก็จะเห็นรายละเอียดของปลาแบบชัดเจนนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาชมตัวจริงปลาสวยขนาดไหนนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับเป็น grand champion นะครับเป็นปลาที่สวยที่สุดในงานในวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของปลาด้วยนะครับเลี้ยงปลาเก่งมากนะครับ body แบบอลังการเลยนะครับสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นปลาที่นำเข้าโดยไพศาลค่อยฟาร์มนะครับ body strong มากนะครับ body strong มากสีก็ยังดูเด็กอยู่เลยครับสียังดูเด็กอยู่เลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาไปชมปลาสวยๆที่ส่งเข้ามาประกวดใน วันนี้นะครับแบบจุใจแน่นอนนะครับ เปิดชมกันยาวๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นโบนัสสำหรับคนที่ชื่นชอบปลาคาร์ฟนะครับก็เริ่มมาที่ Grand Champion ตัวนี้นะครับใหญ่โตอลังการมากๆครับ มาถึงอีกหนึ่งตัวนะครับที่เข้าไปชิง Grand Champion นะครับก็เป็นโคฮากุเช่นกันนะครับ วันนี้นะครับ3ตัวที่ดีที่สุดในวันนี้นะครับ เป็นปลาโคฮากุทั้ง 3 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับก็1ใน3นะครับที่1ใน 3 ส่วนปลาที่อยู่กับน้องก็เป็นปลาตันโจซันเก้นะครับลุงคาดการณ์ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ condition เท่าไหร่นะครับ ผิวถึงไม่ค่อยขาวมากนะครับก็น่าจะได้รางวัลทั้ง 2 ตัวนะครับ เป็นปลาโคฮากุนะครับไซส์ over 80 บุนะครับ น่าจะลง 85 ตัวนี้ได้ champion male นะครับ champion male ก็ปลาที่ได้รางวัลใหญ่ๆ พวก major นะครับ ก็ทยอยลงมาในบ่อโชว์ ยากเหมือนกันนะครับที่จะเลี้ยงตัวผู้ได้อ้วนได้ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ กรรมการก็ตัดสินปลาพวก 75 80 85 กันไปแล้วนะครับ ก็ทยอยเข้ามาตัดสินกันต่อนะครับนี่ครับก็มารุมกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะขยับไซส์ลงมาหน่อยนะครับ 60 55 50 บุนะครับนี่นะครับก็เป็นนักเลี้ยงมือใหม่นะครับ ที่มีปลาสวยๆอยู่ใน handle เยอะมากนะครับ <laughs> อันนี้นี่ก็เป็น dealer เมืองไทยนะครับพี่โกกิครับพี่โกกิโกกิครับครับ อันนี้ก็เป็นมือวางอันดับหนึ่งของค่อยมาดนะครับน้าเหว่านะครับน้าเหว่า น้าเหว่าหวานเจี๊ยบครับ
เจี๊ยบ
วันนี้น้าเหว่าพาปลาสวยๆมาหลายตัวเลย รางวัลที่ทราบตอนนี้มีรางวัลอะไรบ้างครับ
น่าจะอะไร non gold
อ๋อ Jumbo A Jumbo A Jumbo B
จัมโบ้ A B ทั้ง A B เลยใช่ครับผม
กวาดไปทั้งสองอันเลย ก็เป็น คุจกุกับซูซุยตัวนี้ครับ
คุณกูกับซิ
สวยมากๆเลยนะครับ
ตัวนี้สึกก็ได้รางวัลใหญ่นะคู่กัน
เหรอ นี่นะครับ
คู่เลย
เป็นเจ้าพ่อซูซุยจริงๆครับที่ชัยยศปาพรครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับตัวนี้ลุงชอบแดงนะครับลุงชอบแดง แต่ตัวเนี้ยมันพร้อมมากๆนะครับบอดี้นะครับผิวพรรณกระดูกหลังสวยมากๆเลยนะครับ เป็นปลาระดับ All Japan นะครับ การที่จะเลี้ยงปลาวาไรตี้ซูซุยให้ได้ body แบบเนี้ยลุงว่า1ในหมื่นนะครับ1ในหมื่น1ในแสนจะมีดีสักตัวหนึ่งจากประสบการณ์นะครับ ยังไม่เคยได้เลี้ยงปลาดีๆขนาดนี้มาก่อนเลยครับอันนี้นะครับโฉมหน้าของกรรมการนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ การตัดสินปลานะครับ ก็มาดูตัวชิโร่ตัวนี้นะครับ
Superior Champion
อ๋อตอนนี้ลุ้น Superior Champion นะครับNon A Non A Non A เขาจะรวมสายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่ต้น
อุชิริโงชิกิ
อูชิริโกชิกิฮิการิ
ยิคริโมโย
โอโยโมโน
คาวาริตันโจโคโรโมะ
คาวาริ ตันโจโอ้โหค่อนข้างกว้างนะครับ
ชิริมิ เหนื่อยหน่อยครับเหนื่อยหน่อย
ถือว่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่าปลาสวยๆแทบจะทุกตัวเลยนะครับ โอเคครับอันนี้นะครับชิโร่ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งใน candidate นะครับ ชิง Superior
ตัวนี้ชิงตัวนี้เป็น ของ80 ไปชิงกับ 85
อ๋อของเขายุค 80อ๋อไปตัดสินกับ 85 นะครับ ก็สำหรับคุจิกุตัวนี้นะครับ ได้ Superior Non A นะครับ เป็นปลาสวยเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นบ่อของเฮียนันทชัยนะครับ ซึ่งได้รับเกียรตินะครับ โดยปกติแล้วลุงไม่ค่อยถ่ายบ่อคนอื่นนะครับ อันนี้ มาถ่ายปลาแปลกนะครับปลาสวยๆของเฮียนันทชัยครับนี่โฉมหน้าของเฮียนันทชัยนะครับก็จะมีปลาสวยๆเลยนะครับทั้ง4ตัวตัวนี้เป็นกิลินโชวานะครับแล้วก็ซูซุยตัวนี้ก็เป็นโอชิบะชิวโกเลสนะครับแต่ตัวที่เป็นไฮไลท์ของบ่อเฮียนันทชัยนะครับก็คือตัวนี้ครับไม่มั่นใจว่าเรียกวาไรตี้อะไรนะครับแต่มันแปลกมากนะครับเป็นคล้ายๆซูซุยที่มีผิวมันเงานะครับหัวเนียนสวยเลยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดอยู่บ่อน้ำเย็นนะลุงการันตีแล้วว่าตัวนี้สวยมากๆนะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับหายากมากนะครับเดินญี่ปุ่นก็หายากนะครับในเมืองไทยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นตัวแรกนะครับตัวนี้น่าจะได้รางวัลใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้ดูแล้วสวยเลยนะครับอันนี้คือโฉมหน้าของเจ้าของปลานะครับเฮียนันทชัยนะครับโอเคครับขอบคุณครับเฮียครับ